ฝุ่นที่ลอยอยู่
ละอองฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศนี้มีขนาดที่เล็กมากทำให้มันสามารถฟุ้งกระจายไปได้ไกลเพราะมีน้ำหนักเบา เมื่อโดนแสงไฟจากแฟลชที่เป็นไฟสว่างวาบขึ้นละอองฝุ่นก็จะสะท้อนแสงนั้นออกมาเป็นวงกลมสีขาวเล็กที่ให้เราเห็นในภาพถ่าย
ที่มีฝุ่นหนาเนาะ
ปรากฏการณ์เช่นนี้มักเกิดขึ้นบริเวณที่มืดและมีฝุ่นฟุ้งกระจายอยู่
เหมือนในห้องเก็บของแบบนี้ไงคะ
จากการทดลองแรกทำให้พวกเรารู้ว่ามีฝุ่นฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศรอบตัวเราถึงแม้จะมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีฝุ่นอยู่
และการฟุ้งกระจายของฝุ่นนี้แหละที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
กวาดตอนเช้าพอตกเย็นก็ยังมีฝุ่นอีก กวาดแล้วก็ต้องกวาดอีก
ฝุ่นก็ยังเต็มบ้านอยู่ดีอ่ะ
แล้วฝุ่นฟุ้งกระจายเหล่านี้มาจากไหนกันนะ
นี่ไงตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดฝุ่น
พัดลมเหรอ
ไม่ใช่พัดลมแต่เป็นลมที่พัดตั้งหากล่ะคอยดูนะ สมมติว่ากองกระดาษพวกนี้เป็นภูเขาหรือหินดินทรายต่างๆที่อยู่ตามธรรมชาติเมื่อถูกลมพัดเศษละอองเล็กๆก็จะผสมปนกันแล้วลอยไปในอากาศเดินทางไปตามที่ต่างๆไปตกอยู่ตรงไหนก็จะกลายเป็นฝุ่นของตรงนั้นนั่นเอง
ลองดูการทดลองนี้อีกหน่อยแล้วจะรู้ว่าทำไมบ้านที่อยู่ใกล้ถนนถึงมีฝุ่นเยอะ ฝุ่นที่ฟุ้งกระจายคือเศษดินแห้งๆที่ลอยออกมาเพราะแรงบดของล้อรถกับผิวหน้าของดิน บ้านไหนที่อยู่ใกล้ถนนก็ต้องกวาดกันบ่อยๆหน่อยนะคะ
ไม่ใช่แค่เพียงฝุ่นจากท้องถนน ดิน ท่อไอเสีย หรือควันรถยนต์เท่านั้นนะคะ กิจกรรมรอบๆตัวเราก็ทำให้เกิดฝุ่นได้ อย่างเช่น การสลัดเสื้อผ้า การทาแป้ง เลื่อยไม้ หรือแม้แต่การเกาหัวแรงๆแบบนี้ อาจจะทำให้เซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วบนหัวของเราฟุ้งกระจายไปในอากาศอ่ะ
ขอโทษทีค่ะ ก็มันคันน่ะ
คันก็ต้องอาบน้ำสระผมบ่อยๆรู้ไหมคะ เพราะฝุ่นเนี่ยที่เกิดจากสิ่งสกปรกบนร่างกายของเรานะ จะกลายเป็นเชื้อโรคร้ายที่เป็นอันตรายต่อตัวเรา แล้วก็คนในครอบครัวได้รู้ไหมคะ